สวัสดีครับพบกับผมเพชรพิจิตรนะครับผมนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับเรามีพระนะฮะ มาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผมนะ เดี๋ยวนี้มีพระให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เป็นผลงานบางส่วนนะครับกับการเดินตลาดพระแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็เป็นพระที่ผม เก็บสะสมมาด้วยนะครับนะ <coughs> นะเดี๋ยวเรา จะมาเริ่มกับ ชิ้นแรกเลยอันนี้นะฮะเป็นตะกรุดนะฮะ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะให้ชมพระนะฮะวันนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับสำหรับ ใครหลายๆคนนะฮะที่ดู จากวิดีโอใน YouTube ของผมนะฮะแล้วก็ทีนี้นะฮะ หลายๆท่านเนี่ยพยายามส่งพระนะมาให้ผมถามว่าดีไหมเก๊ไหมแท้ไหมนะฮะรับเช่าไหมนะฮะผมบอกเลยนะครับ ผมจะเลือกตอบเฉพาะพระที่ผม <coughs> สนใจจริงๆนะครับ เพราะว่า วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะครับนะค่อนข้างที่จะเยอะผมก็จะเลือกตอบเฉพาะ องค์ที่ผมสนใจอยากจะเช่าอยากจะซื้อจริงๆนะฮะ ถามว่าผมซื้อจริงไหมผมเช่าจริงไหมผมซื้อจริงผมเช่าจริงนะฮะถ้าใคร ติดตามหน้า Facebook ผมจะรู้นะฮะติดตามหน้า Facebook ผมก็จะรู้นะฮะอย่างวันนี้ผมก็เช่าไปนะฮะ 150,000 บาทนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะฮะไม่ใช่มโนนะครับผมนะเป็นเซียนบ้านนอกก็จริงนะฮะแต่ก็ พอที่จะมีเงินจ่ายบ้างนะครับพอที่จะเป็นมีเงินจ่ายบ้างนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตะกรุดดอกแรกกันเลยดีกว่านะฮะตะกรุดดอกนี้นะครับ ตะกรุดดอกนี้ดูง่ายนะ เขาเรียกว่าหลวงพ่อผุดนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าจริงไหมนะ ผมซื้อเพราะความเก่าความแท้นะผมซื้อเพราะเก่าแท้แน่นะ เขาเรียกตะกรุดหลวงพ่อผุดนะพยายามดูในนี้นะฮะดูในนี้แล้วก็แคปมานะครับเพราะว่าพระผมเนี่ย ผมไม่ได้ถ่ายรูปไปเลยนะผมไม่ได้ถ่ายรูปไปเลยบางทีบางท่านถามว่าให้ผมส่งรูปให้หน่อยผมก็นึกไม่ออกนะบางทีนะ อย่างนี้นะฮะ เป็นตะกรุดที่ค่อนข้างที่จะดูง่ายนะฮะผมบอกแล้วว่าตะกรุดดอกนี้แท้นะ แท้ อย่างเงี้ยเอาไม่แพงนะฮะ add ไลน์นะครับสำหรับคนที่ add ไลน์ไม่ได้นะ add ไลน์ไม่ได้ก็โทรหาผมครับบางคนโทรมาเอ้ยคุณเพชรผม add ไลน์คุณไม่ได้อะไรเนี่ย add ไลน์ไม่ได้โทรมาเลยพี่นะโทรมาแล้วเดี๋ยว ผม add ไลน์พี่เองนะเดี๋ยวผม add ไลน์พี่ไปเอง <coughs> เพราะว่า เบอร์โทรผมกับไลน์เนี่ยมันคนละส่วนนะถ้าใคร <coughs> บันทึกเบอร์ผมมันก็จะขึ้นเป็นไลน์ของลูกชายผมนะ อันนี้ก็ยังไม่ได้แก้ไขนะครับแต่ถ้าจะคุยกันง่ายๆเลยก็คือโทรมากันดีกว่านะฮะ องค์นี้นะฮะ องค์นี้ได้มาวันนี้นะ องค์เนี้ย มันนะองค์นี้มัน นะ ผมกำลัง ทำความเข้าใจกับเลนส์กล้องนี่นะโอ้มันจริงนะพี่นะ องค์นี้นะ ไม่แพงนะครับพระทุกองค์มีราคานะฮะเปิดต่อได้จบหมดนะครับนะ ชายจีวรคมๆนะฮะริ้วจีวรคมนะฮะ ซึ่งจะเป็นปกติของหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมอยู่แล้วนะครับ พิมพ์นี้มีในหนังสือนะฮะมีในหนังสือนะฮะ ให้ดูกัน สวยๆเลยสวยๆเลย วันนี้มีให้ดูจุใจเลยนะมีให้ดูจุใจเลยนะผมจะซูมเข้าซูมออกอยู่อย่างนี้นะเอาความชัดเจนนะครับ อันนี้ ปิดตานะ มีขี้ยุงด้วยนะ วันนี้ไม่ได้เอาไม้มานะครับตอนนี้ผมอยู่จังหวัด อะไรเนี่ยผมอยู่จังหวัดปทุมธานีอยู่นวนครนะฮะ เดี๋ยวก็จะเดินทางเข้าไปซื้อพระต่อกันที่จังหวัดระยองนะครับผม ระหว่างทางเนี่ยระยองเนี่ย ทักทายกันได้นะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่ภูวัดท่าล่อนะ เดิมๆเลยเดิมๆนะฮะเดิมๆเดิมๆ องค์ต่อไปนะครับ หลวงพ่อเงินไม้โพแกะนะหลวงพ่อเงินไม้โพแกะ นะ ใครสนใจทักทายได้นะฮะใครสนใจทักทายได้องค์เป็นขนาดกำลังน่าใช้นะกำลังน่าใช้ไซส์กำลังสวย นะ กำลังดีนะครับ หลวงพ่อเงินไม้แกะ ปี15นะสินนี่ก็จะเป็นมีหลายสินนะแต่อันนี้เป็นเต่านะพี่เต่านะลักษณะนะ เต่าองค์นี้นะ ความคลาสสิกของเนื้อนะอมเขียว เต่าแบบนี้หล่อดินไทยนะพี่นะเต่าหล่ออย่างนี้หล่อดินไทย คราบเบ้ายังอยู่นะ สวยๆเลยนะผมว่านะ โลหะแบบนี้นี่ เขียวๆแบบนี้ได้ตังค์นะไม่แพงนะครับพี่ทักทายเข้ามา พูดคุยกันได้ผมบอกเลยว่าบางอย่างก็แพงนะบางอย่างก็ถูก พระผมเนี่ย มีหลายหน้านะบางคนเอ๊ะผมเล่นพระหน้าเดียวหรือเปล่าหลวงพ่อเงินโอเคผมหนักไปทั้งหลวงพ่อเงินนะ แต่ก็มีพระหลายอย่างดูอันนี้นะฮะ อันนี้ผมไม่รู้พระอะไรนะแต่ผมดูเนื้อแล้ว พอสมควรเลยอ่ะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูดีกว่าซูมอย่างเงี้ย ไฟก็ ดูเนื้อแล้วก็ ใช้ได้เลยพี่นะ นี่นะฮะ อันนี้เป็นหลวงปู่ศุขเหรออันนี้เป็นพิมพ์ตัดชิดนะฮะ พิมพ์ทรงก็เข้าท่าอยู่นะ <laughs> ค่อยๆค่อยๆไปนะครับค่อยๆไปเพราะว่าผมเองก็ ยังไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะฮะอันนี้เป็นกระดูกแรง มันรู้สึกว่าจะมีจานด้วย นะเก่านะเก่า อันนี้บางคนก็ว่าหลวงพ่อหลุนบางคนก็ว่าหลวงพ่อไปนะฮะใครดูแล้วมีมุมมีทางนะฮะผมแบ่งไม่แพงนะฮะ อย่างเงี้ยแท้แน่นอนแท้แน่นอน นะฮะ แท้แน่นอน ผมก็จะไปไวหน่อยพยายาม จำกัดคลิปนะให้อยู่ในเกณฑ์ประมาณ15 นาทีนะฮะเพราะว่ามันจะใช้เวลาในการอัปโหลดค่อนข้างที่จะนานนะครับ ดอกนี้แท้เลยนะฮะดอกนี้แท้เลย ดอกเนี้ยมีคนต่อไว้หลายคนแล้วฮะแต่ไม่จบนะมันต่อชิดทุนนะฮะต่อชิดทุน อันนี้ก็จะเป็น จอบเล็กนะอันนี้มีเซียนใหญ่มาต่อไว้นะครับอันนี้นะบอกก่อนเลยว่ามีเซียนใหญ่มา ให้ราคาไว้นะ แต่ก็ไม่ได้จบนะฮะไม่ได้จบนะฮะ ดูเกล็ดกระดี่ด้านหลังนะครับพระใช้มาเนี่ยผ่านการใช้งานเนี่ย มันจะขึ้นเป็นเกล็ดเหลืองซ้อนอย่างนี้นะฮะเรียกว่าเกล็ดกระดี่นะฮะ กำลังสวยเลยนะพี่นะสนใจทักได้ครับสนใจทักได้ไม่แพงนะ ก็จะมีบ้างครับแพงบ้างถูกบ้างนะนี่ องค์นี้ฟอร์มดีนะฮะตาโต เดี๋ยววันหลังผมจะมา บอกเทคนิคการชมพระแต่ละองค์นะฮะแต่ช่วงนี้ผมขอระบายพระนะในวันหยุดอย่างนี้ท่านก็ดูกันไปนะฮะ อย่างนี้ไม่แพงนะครับพี่นะอย่างนี้ไม่แพง พิมพ์ฟอร์มเข้าท่าดีนะฮะพิมพ์ฟอร์มเข้าท่าดี ปิดตานะปิดตานี่ไม่รู้ที่นะพี่นะไม่รู้ที่ บางคนพยายามถามว่าเอ๊ะทำไมผมถึงไม่ลงราคาแต่ละองค์เนี่ยผมไม่บอกราคามันมีกฎเกณฑ์นะฮะ มีกฎเกณฑ์อยู่นะครับเรื่องราคานะฮะ เพราะว่า เรื่องของการขายพระใน YouTube มันไม่ได้มีผมคนเดียวนะแล้วมันก็ไม่ได้มีคนคนเดียวนะฮะ ก็หลากหลายคนนะก็เอาพระของตัวเองอ่ะมาลงในหน้า YouTube เนี่ยมันก็ แล้วแต่ ว่าท่านจะเชื่อกับบุคคลท่านใดนะฮะบุคคลท่านใดท่านก็เช่ากับท่านนั้นนะฮะ อันนี้แท้นะครับพระ ไม่รู้ที่นะแต่ซื้อเพราะความแท้จริงนะ ผมไม่ใช่ว่าผมจะดูได้แต่หลวงพ่อเงินนะครับบางอย่างผมดูเป็นนะ องค์นี้มีพี่คนนึงต่อราคาไว้แล้วแล้วก็เงียบไปใน YouTube นี่แหละนะ ในไลฟ์ที่แล้วนะฮะ จอบ แข้งติดนะครับ ส่วนองค์นี้ องค์จิ๋วนี่ ไม่รู้ที่ไหนนะฮะองค์จิ๋วเนี่ย แต่ผมได้บ้านมานะองค์เนี้ยผมได้บ้านมา ก็เลยไม่รู้ว่าที่ไหนแน่ นะ พระบ้านนะครับพระบ้านพระบ้าน บ้านก็ว่าบ้านนะครับเพราะว่า เราเดินสนามด้วยผมถ้าใครเห็นหน้าเฟซผมนะครับผมเหมาพระตามบ้านด้วยนะ เหมาพระตามบ้านด้วย อันนี้เป็น ขี้ตานะฮะ อันนี้ สีพัน ผิวพันแบบนี้นะฮะ เล่นแค่เนื้อนะพี่อะองค์นี้นะเล่นแค่เนื้อนะ เล่นแค่เนื้อแต่ไม่แพงซื้อไปศึกษาได้เล่นแค่เนื้อนะ อย่างนี้นะครับ มีพี่คนหนึ่งจองเขาไว้หลายเดือนแล้ว นะจากประเทศสหรัฐอเมริกา จองไว้หลายเดือนแล้วองค์นี้นะ วันนี้ผมขายนะพี่นะไม่แพงนะครับไม่แพงไม่แพง คำว่าไม่แพงเนี่ยบางครั้งนะพี่จะมองว่าเอ้ย200 300มันไม่ใช่นะครับมองตามหลักของความเป็นจริงด้วยนะฮะพระเนื้อแบบนี้ พิมพ์แบบนี้เนี่ย มันต้องมีจำนวนเงินนะฮะมันมีจำนวนเงินนะผมบอกเลยว่าพระพิมพ์เนี่ยมันเป็นพระที่ค่อนข้างจะ ตรงตามตำรานะค่อนข้างตรงตามตำราเลยนะสำหรับองค์นี้นะ ตรงตำราจัดเลยเม็ดไข่ปลาเด้งๆทุกจุดนะฮะ ดูการขึ้นช่อชนวนนะฮะใน ด้านล่างนะ เรียกว่าเป็นพระที่ เต็มฟอร์มนะเป็นพระที่เต็มฟอร์มค่อนข้างที่จะ สวยงามนะสวยงามเลยนะองค์นี้นะฮะสำหรับพระทุกองค์เนี่ยที่ผมลงเนี่ยผมก็ไวหน่อยนะฮะตอนนี้ก็12 นาทีไปแล้วนะ อันนี้เป็นตะกรุดนะฮะ อันนี้ ไม่รู้ที่นะฮะไม่รู้ที่นะแต่ไม่แพงนะพี่นะ อันนี้เป็นพระเขมรนะ อันนี้ผมได้บ้านมานะเขาน่าจะเรียกว่าอุปคุตนะ มันก็จะออกแบบ ดำๆออกสำริดหน่อยเป็นปิดตาใช่ไหม ปิดตานะครับ วันนี้มือผมอาจจะเอียงหน่อยนะฮะพอดีผมอยู่แบบ อยู่ในโรงแรมนะฮะตอนนี้นะฮะก็ไฟเฟยก็เอามาจากบ้านเอามาแค่2ดวง อันนี้นะอันนี้เป็นไฮไลท์ของผมเลยนะองค์นี้นะ องค์นี้นะครับไม่แพงนะพี่แต่ก็ไม่ถูกนะผมบอกเลยนะ ลักษณะของพระเนี่ย ด้านหลังก็จะไม่เรียบสม่ำเสมอไปนะฮะก็จะมีบ้าง เล็กๆน้อยๆนะฮะการหล่อโบราณนะฮะเทคนิคการหล่อโบราณมัน โลหะมันจะต้องไหลไปแบบไหนฮะเราต้องมีความเข้าใจก่อนนะครับดูนะ อย่างนี้ก็ไม่แพงนะครับพี่นะ อันนี้เป็นใบพุทรานะฮะเป็นใบพุทรา อันนี้เป็นยัน เดี๋ยวดูนะ นี่เป็นยันกลางใหญ่นะพระมัน <coughs> โลหะเลื่อมๆขออภัยครับ ผมก็ไปแบบไวๆนะครับพี่นะสนใจก็ ดูไปแล้วก็แคปนะแคปมานะ อันนี้พิมพ์อะไรเขาเรียกอะไรพิมพ์ว่าวจุฬานะพิมพ์ว่าวจุฬาหลวงปู่เอี่ยม ไปแบบไวๆดูกันแบบไวๆนะ เดี๋ยววันหลังผมจะมาอธิบายพระแต่ละองค์นะฮะที่ผมเก็บสะสมไว้นะฮะ พระผมเล่นทุกถ้าอยากมีใบนะฮะมีใบงานต่างๆก็ผมก็เล่นทุกใบเลยนะฮะทุกอย่างเลยนะครับอันนี้เป็น พระ ท่ามะปางนะฮะเป็นพระท่ามะปางแต่ว่า หลายๆท่านอาจจะไม่รู้จักนะแต่ถ้า เป็นจังหวัดพิจิตรหลายๆคนที่เล่นอยู่ก็จะรู้จักนะครับว่าเป็นพระท่ามะปางกุมะละกอนะฮะ พระท่ามะปางกุมะละกอเป็นพระที่แพง เป็นพระที่แพงมากของจังหวัดพิจิตรนะมีรอยหักแล้วก็รอยซ่อมนะครับมีรอยหักรอยซ่อม มันอยู่ในกรอบเงิน อยู่ในเลี่ยมเก่านะฮะแต่ว่า มันเหลือแต่แผ่นหลังนะพอเหลือแต่แผ่นหลังเจ้าของก็เลยเอาไปเลี่ยมแต่ก็เลี่ยมนานแล้วนะฮะแต่ก็เลี่ยมนานแล้ว สวยๆเป็นแสนนะฮะสวยๆเป็นแสนอันนี้แท้ดูง่ายนะครับ สวยๆเป็นแสน อ่ะเดี๋ยวผมถอยออกกล้องดูนะ อ่ะ ก็นะ สำหรับพระในชุดนี้นะฮะพี่ก็บอกกันไปไวๆนะผมพยายาม ทำให้มันกระชับนะบางคนก็บอกว่า พระมันเยอะแบบนี้ผมก็พยายามให้กระชับก็ถามผมได้นะว่าองค์นี้ราคาเท่าไหร่ นะฮะหรือไม่ก็ แคปเป็นรูปเนี่ยตอนที่หน้าจอวิดีโอกำลังนิ่งแบบเนี้ยแคปแล้วก็ ส่งมาหาผมว่าองค์นี้เท่าไหร่องค์นี้เท่าไหร่อย่างนี้นะฮะเพราะว่า บางครั้งหลายๆท่านถามมาแล้วผมไม่ตอบไม่ใช่ว่าผมหยิ่งหรือว่าผมอะไรนะผมเข้าถึงง่ายนะครับทุกคนผมพยายามตอบหมดนะแต่ที่ว่าผมไม่ตอบนะวันทั้งวันเนี่ยผมใช้เวลากับการอยู่ตลาดพระกับการขับรถเป็นหลักครับ นะกับการขับรถเป็นหลักวันหนึ่งวันหนึ่งผมอยู่บนรถมากกว่าอยู่ บนที่นอนอีกด้วยซ้ำนะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็นอนค่อนข้างที่จะไวนะผมนอนค่อนข้างที่จะไวไม่เกิน 4 ทุ่มนะผมนอนแล้วนะหรือไม่บางวันก็อาจจะเร็วกว่านั้นเพราะฉะนั้น ท่านทักมาท่านถามมาผมไม่ทันได้ตอบเนี่ยตอนเช้าเนี่ยผมไล่ตอบให้ทุกคนนะฮะแต่ถ้าส่งมาขายส่งมาเช็คผมก็จะเลือกตอบเฉพาะ องค์ที่ผมสนใจนะครับผมก็จะเลือกตอบเฉพาะองค์ที่สนใจบางท่านอย่าน้อยใจนะฮะเพราะว่า บางครั้งเนี่ยผมก็ต้องมีหน้าที่ที่รับผิดชอบหลายอย่างนะครับก็เลยต้องอาจจะ ตอบบ้างไม่ตอบบ้างนะแต่สำหรับใครที่ สนใจพระเครื่องของผมจริงๆนะท่านโทรมาได้เลยหรือว่า add ไลน์ผมไม่เป็นเนี่ยนะ เดี๋ยวผม add เองนะเดี๋ยวผม add ให้นะครับ แล้วก็ รบกวนอีกเรื่องนึงนะครับเพราะว่าผมเนี่ย ผมค่อนข้างผมก็ประมาณว่าผมก็เป็นบุคคลคนหนึ่งที่เล่นพระเครื่องเนี่ย ผมก็คิดว่าผมพอที่จะมีเครดิตนะฮะ หลายๆท่านให้ผมส่งแบบ เก็บเงินปลายทางอันนี้ผมขออนุญาตปัดนะครับพอดีมีพี่ท่านหนึ่งนะฮะซื้อหลวงพ่อเตียงนะกับผมนะแล้วก็บอกว่า ให้ส่งปลายทางนะวันนี้ผมก็ไปดำเนินการให้นะ ก็ ทางศูนย์บริการที่เขาจะผมส่งเนี่ยก็บอกว่าไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะแล้วผมเดินทางออกต่างจังหวัดตลอดอ่ะ ผมก็ไม่มีเวลาเก็บยอดแล้วผมยังไม่เข้าใจว่ามันต้องทำยังไงด้วยนะฮะแต่ผมถามเขาแล้ววันนี้ว่าเก็บเงินปลายทางได้ไหมเขาบอกว่าทำไม่ได้นะฮะ ถ้าจะส่งจริงๆต้องกลับไปที่บ้านผมนะฮะเงินที่ท่านซื้อเนี่ย1,000เนี่ยผมไม่โกงอยู่แล้วนะ1,000เนี่ยผมไม่โกงอยู่แล้วผมจบพระองค์หนึ่งหลายตังค์นะพี่นะองค์หนึ่งหลายตังค์นะใครติดตามหน้าเฟซผมนะ เพชรสินสยามนะแล้วก็จะมี มันก็จะพ่วงไปยังเฟซหลักของผมนะก็คือเพชรพงโพพิกเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ ก็เข้าไปติดตามได้ครับพี่นะผมใช้ชีวิต กับตลาดพระจริงๆเลยนะไม่ใช่มาเฟกไม่ใช่มาอะไรหรอกฮะถ้าเฟกมันเฟกไม่ได้จนมาถึงทุกวันนี้หรอกครับนะ คนบางคนก็เก่งแต่ในโลกโซเชียลแต่ไม่เคยมาเดินตลาดหรอกครับนะไม่เคยมาตัดสินใจซื้อเอาเองหรอกครับไม่กล้าจ่ายเงินเป็นหมื่นเป็นแสนซื้อพระหรอกครับนะ แต่ผมบอกเลยวันหนึ่งผมใช้เงินเนี่ยหลายหมื่นนะจนถึงเป็นแสนเลยด้วยซ้ำไปนะครับ สนใจพระเครื่องของผมนะฮะติดต่อผมได้นะครับพูดคุยกันนะฮะ ผมก็พยายามตอบให้ทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบพระคุณครับ